In the world ที่โลกของเราถูกกวนตีนโดยเหล่า Shadow in the Dark Hour พระเอกที่ไม่พูดหาอะไรเลยกับผองเพื่อนที่คอยช่วยเหลือในยามที่เราลำบากนั้น ต้องต่อกรกับเหล่า Shadow ที่อยู่ใน Tartarus ซึ่งมันก็เป็นโรงเรียนที่เราอยู่เฉยๆเลยไอ้เหี้ยกับค่า Social Stat ที่เอามาเพื่อ จีบสาวอ่ะ you know และทำความรู้จักกับเพื่อนๆในโรงเรียนโธ่คือพวกมึงคิดว่ากูจะทำเพื่อสาวอย่างเดียวหรือไง กับการใช้พลังที่เด็กๆก็อย่าทำตาม
Go on. So. I am thou. Thou art I. From the sea of thy soul I come. I am Orpheus, master of strings.
เดี๋ยวกูลองบ้างดิ และเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นที่ทำเอากูไม่รู้จะเชื่อใจใครดี Persona 3 Limit ไม่ใช่ Persona 3 Reload เป็นไง ได้ปะได้ปะเฮียกูน่าจะลองพากย์ trailer ได้แล้วมั้งเนี่ย
It's full moon again. Crazy how time flies. When I wondered if the path was in the right direction. But I do believe things come to life by accident. When your name's on, sounds like it's meant to be.
Wake up! History's made when things fall apart. What matters at the end is how you left the mark. Fire in my soul, fire in my heart. Till you see me on the other side of stars. I'm
Oh, the journey starts somewhere with the first step. No one's sure where lies a heavy road and bread.
Stand up!
Roads may be rough and tough, but we will live somewhere.
Nothing easy, get up.
Go get it, go.
Sometimes the journey is about the chase, not about the destination, not over up. No matter how far,
No matter how far,
how you go,
how you go, how you go.
how long it may last,
No time to waste. Gotta your life, go get it, burn your
it's
ในที่สุดก็เล่นจบสักทีแม่งเป็นวันเลย สัปดาห์ก็ว่าได้ กับเกมเนี้ยก่อนอื่นเลยมันจะมี spoil แต่เราก็ไม่อยาก spoil มากถึงขนาดนั้นเพราะอยากให้ท่านผู้ชมได้ลองเล่นเองบ้าง อยากลองสัมผัสดูเองเว้ยอันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับการที่เราเล่นเกม Persona 3 Reload ก็คือกูเล่นจบแล้วแหละ กูถึงมาเล่าประสบการณ์ได้ Persona 3 Reload เนี่ยมันเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแม้ขนาดมาม่ารสต้มยำเข้มข้นยังไม่เข้มข้นได้เท่ากับเกมนี้เลย ลองพูดแบบเมื่อกี้3รอบนะเนี่ยที่เน้นในเรื่องชีวิตและความตาย ฉะนั้นเด็กๆที่ยังอายุไม่ถึงควร ก็ ไปเล่นเกมอื่นก่อน อย่าเพิ่งเพราะไอ้เหี้ยเกมนี้ถ้าเกิดเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง story กับอะไรดีๆ มันค่อนข้างแบบ ลึกและค่อนข้าง dark พอสมควร อย่างเช่นไอ้เหี้ยมันมีตัวหนึ่ง ที่แบบอยู่กับเรามานานตั้งแต่ตอนแรกอะไอ้เหี้ย chairman อิคุสกิใช่ไหม ไอ้เหี้ยตอนแรกอะเป็น ไอ้เหี้ยตัวช่วยเราอย่างดีกลายว่าอยู่ดีเป็นตัวร้ายแล้วตายอย่างโง่ๆไอ้เหี้ย
I'm going to be the god of the new world! <laughs> What a shame. I was so close.
และเนื้อเรื่องของมันนี่ก็มีอะไรที่แบบว่าคอยแบบว่าทำให้แบบว่า รู้สึกติดตามตลอดเวลาเข้าใจจ้ะ เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นตัวดีตัวร้ายกันแน่อย่างเช่นอยู่ดีไอ้เหี้ยตัวหนึ่งแม่งกลายเป็นตัวร้ายอยู่ดีไอ้เหี้ยตัวร้ายที่มันอยู่ในแก๊งตัวร้ายแม่งเสือกไปมีความรักกับกลุ่มพระเอก แล้วก็มีตัวละครที่ทำความรู้จักกับเพื่อนพระเอกกับพระเอกนั้นอะแม่งอยู่ดีกลายเป็น final boss ของเกมนี้ bruh ไอ้เหี้ยมันมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะทั้งอาร์กิส
Hey yo, what the fuck?
ทั้งอะไรอีกนู่นนี่นั่นไปหมดเลย ก็คือก่อนอื่นเลย เราจะพูดเกี่ยวกับตัวละครที่เราจะได้เจอกันใน Persona 3 Reload นะเว้ยยูคาริจุนเพ กูพูดได้เลยว่าจุนเพนี่คือ is my boy my boy มิซูรุกับสัปดาห์ที่หายไปกับการปั๊มค่า social stat เพื่อมาจีบแม่ง <laughs> กูลองจริงๆนะเว้ยคือกูแบบไอ้เหี้ยคือกูพยายามมากๆเพื่อที่จะมาจีบแม่งอยู่ตัวหนึ่งอะและกลายว่ากว่ากูจะจีบแม่งได้คือกูต้อง เดิน story ให้ถึงช่วงหนึ่งก่อนอะคือมันต้องรอเห็นพ่อมันตายถึงแม่งถึงจะจีบได้อะคือ what the fuck แหมกูอุตส่าห์พยายามฟาร์มมาเป็น สัปดาห์
I love you.
Yes! Yes! Let's go! Oh my god กู เป็นสัปดาห์ โอ้
I feel like I'm going to die of embarrassment.
I've been waiting for this.
แล้วก็ซานาดะ my boy ไอตัวนี้แหละ ตัว carry ของกูซานาดะ is my boy you know carry number one ขนาด end game ไม่ยังทำให้แบบว่า end game แม่งง่ายมากๆ กูจะได้ไม่ต้องฟัง dialogue ที่แม่งตัวร้ายแม่งพูดโคตรบ่อยจนกูไม่รู้กูจะต้องแบบ
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。
ยังไงดี มันกด skip ไม่ได้ไอ้เหี้ย
主演钱德勒。
แล้วก็มีพี่หมา แล้วก็มีเด็กอนุบาลที่สาเหตุการเข้าเนี่ย กว่าจะเรียนรู้ได้ว่าสาเหตุการเข้าในกลุ่มนี้คืออะไรแม่งคือแบบว้าว ตอนนั้นที่กูเล่นแรกๆคือกูช็อกมากเลย แล้วก็อาร์กิสหุ่นยนต์ ที่เป็น หุ่นยนต์ที่คอยกระจัดเหล่า Shadow เว้ย แล้วก็อารากากิไอตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก ถึงมันจะเป็นตัวที่กูพูดได้เลยว่าอยู่ในใจกูเสมอ เพราะว่า ช่วงที่มันได้มันมา มันเป็นตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างแรงกับ skill ที่ค่อนข้างเสี่ยง แล้วมันเป็นตัวที่กูชอบไง ตัวอะไรที่มันเสี่ยงๆนี่คือกูชอบมากๆเลยอะแล้วมันเป็นเพื่อนกับสนาดะด้วย อู้
I've been waiting for this.
แต่มันตายด้วยนะ อู้ <laughs> อ๋อลืมไปมีฟูกะด้วยไอ้เหี้ยกูลืมได้ไงวะแม่ง เป็นตัว buff ของทีมอีกตัวหนึ่งเลย และเกมเนี่ย สิ่งที่ดีเลย คือ story เราพูดไปแล้ว เข้าใจใช่ story เราพูดไปแล้ว gameplay ว้าว คือมันมีหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้ ทั้งเราต้อง ดูเรื่องอาวุธ อาวุธใส่กับตัวละครไหน อาวุธไหนดีๆ ใส่กับตัวละครไหนแล้วมัน work เกราะรองเท้า แล้วเครื่องรางต่างๆ นานาที่ช่วยให้เกมเราง่ายยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเราใส่อะไรดีๆให้อะนะ แล้วก็ skill ที่เราได้มาเว้ย คือในช่องของ skill ของเรา Persona แต่ละตัวมันมีอยู่แค่ 8 ซึ่ง skill อ่ะมันได้มากกว่า 8 ไง แล้วเราก็ต้องเลือกให้ดีๆว่า skill ไหนที่แบบไม่จำเป็น แล้วเราค่อยไปเปลี่ยนกับ skill ที่เราได้มาตอนเลเวลหลังๆ ซึ่งถ้าเกิดเอาตามตรงนะ skill ที่มันจำเป็นจริงๆ คือ skill buff และ debuff มันจะมี skill จำพวกแบบ buff หมู่กับ debuff หมู่ ทั้ง buff เกราะและ debuff เกราะอย่างเงี้ยเออจำเป็นชิบหาย กูพูดได้เลยว่า ถ้าเกิดกูขาดไอ้ spell buff หรือ debuff นี่กูพูดได้เลยว่ากูไม่มาถึง end game ง่ายๆหรอก กูคงโดนตบแน่ และมึงก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ศัตรูบางตัว มันมี skill หนึ่งอะที่ค่อนข้างอันตรายเว้ย ถ้าเกิดเราไม่มี skill ไม่ได้ซื้อของเพื่อแบบให้หลบดีๆนี่คือมึงโดนแน่ๆ คือ skill Insta Kill Move เลยเรียกได้ฮามะ ฮามะนี่ถ้าเป็นใน Persona คือ skill ที่บอกว่าจะฆ่าเราทันทีถ้าเกิดเราโดน แต่ชิบหาย ถ้าเกิดเราไม่แบบไม่มีวิธีแก้กับ skill พวกนี้มันก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะเว้ย เพราะว่าหลังๆในช่วง late game นี่แม่งจะเจอบ่อยๆเจอบ่อยยิ่งกว่าเจอแม่งในตลาดนัดอีกไอ้เหี้ย แล้วก็ระบบโซเชียลเว้ย อู้ social stat กับโซเชียลที่มันเป็นการ์ดอะไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะไอ้กูเรียกไอ้เก็บการ์ดแล้วกัน คือ social stat นะเว้ยเป็นค่าความไอ้นี่แต่ละอย่างที่แบบว่าเริ่มแรกเราจะเริ่มด้วยเลข1ก่อนเว้ย คือเรายังไม่มีอะไรดีสักเท่าไหร่ จนเราต้องแบบเก็บค่า stat นั้นไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ 6 นั่นคือขั้นที่ตัน คือแบบคนอื่นเขาจะเห็นเราเป็นแบบหล่อเท่เฟี้ยว ฉลาด หรือไม่ก็แบบมีความน่าหลงใหลแบบสัสๆอย่างนี้ oh my god แล้วมันเป็นค่า stat ที่ดีมากในการที่จะไปจีบ teammate ของพวกเรานะครับ อย่างเช่นไอยูคาริฟูกะ หรือมิซูรุกูเพิ่งมารู้เนี่ยแหละว่ามันต้องทำให้ stat ตันก่อนถึงไปจีบได้ และพอไปจีบเสร็จ กูต้องทำอะไรเหรอคือกูต้องคุยกับแม่ประมาณ10กว่ารอบเพื่อที่แบบว่า จะจีบมันติดอะนะ แต่ไม่ใช่ว่าการ์ดพวกนี้มันจะดี ในเรื่องการจีบหรือว่าอะไรอย่างนี้ การสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในโรงเรียนหรือเพื่อนๆแต่ละคนที่อยู่ต่างๆ นานาเนี่ย มันก็ช่วยให้เราได้ persona ที่มาดีๆมาด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราถึงขั้น10ของแต่ละการ์ดอะไรประมาณนี้ที่เราได้มา persona ที่เราจะได้นั้นอ่ะ พูดได้เลยแต่ละอันแม่งดีมากๆเลยนะครับ ดีมากๆ และการได้ persona แบบ ไอแบบใหม่เนี่ย มันไม่ได้มาแค่กับการ์ดอย่างเดียว มันมากับการพูดคุยกับ เหล่าเพื่อนพ้องใน teammate ของเรา อย่างเช่นคุยกับจุนเพอย่างนี้ คุยกับซานาดะอย่างนี้ คุยกับไอ อามาดะไอเด็กเนี่ยไอเด็กอนุบาลน่ะก็อย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่ทำให้เราได้ skill ของมันมา ไม่ใช่ skill เดทำให้เราได้ persona ที่ดีๆมา และดีไม่ดีเรายัง buff เพื่อนให้ด้วยนะ เรายังได้ทำให้เพื่อนได้ buff มาด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆในโหมดพวกนี้ แล้วเราเริ่มพูดไปว่าระบบการต่อสู้มันเป็นยังไงเว้ย คือ ระบบการต่อสู้นั้นน่ะ มันเป็นแนว turn based ที่เราต้องสู้กับเรา Shadow ไปเรื่อยๆ มันไม่ได้เหมือนกับ มันเหมือนเราเล่นคล้ายๆ Final Fantasy แหละ แต่มันมีหลายอย่างที่ทำให้เราสามารถได้ turn ได้มากกว่าฝั่งศัตรูเว้ย นั่นคือการ shift น่ะคือการที่เราแบบตีจุดอ่อนของศัตรูใช่ไหมแล้วเราสามารถสลับไปให้ teammate ของเราที่แบบว่ามีจุดอ่อน สามารถตีจุดอ่อนของฝั่งศัตรูได้เว้ย และมันโกงนะเว้ย เพราะว่าถ้าเกิดเราตีจุดอ่อนเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเรา shift ไปทางอีก teammate อีกคนนึงกลายว่า teammate เราอ่ะจะได้ตีประมาณ 2 ครั้งได้ turn ตอนของ shift กับ turn ของมันเอง ซึ่งมันทำให้เราได้มี turn ได้มากกว่าปกติเว้ยกลายว่าเราต้องทำให้ศัตรูตีน้อยกว่าเราตีเว้ย เอาง่ายๆเลย คือเราต้องให้ศัตรูอ่ะตีน้อยกว่าเราเว้ย เพราะว่าหลังๆเนี่ยศัตรูอ่ะกูจะพูดเรื่องนี้เดียววะคือกูไม่รู้ว่ากูคิดถูกหรือเปล่าวะ คือศัตรูอ่ะมันยิ่ง damage แรงขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลาที่เราเสียไปเว้ย นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเราไม่รีบปิด job หรือว่ารีบไม่รีบฆ่ามันให้ไว damage มันแม่งยิ่งสูงมากยิ่งขึ้น กูไม่รู้นะกูคิดไปเองหรือเปล่า เพราะว่าตอนหลังๆที่แบบกูเสียเวลากับไอ้ลูกสมุนตัวนี้มากเกินไปปุ๊บมันใช้ skill หนึ่งที่แบบตอนแรก damage ไม่ค่อยแรงกันว่าแม่ง damage แรงมากๆจนแบบว่าขนาดกู buff เพิ่มเกราะแม่งยังแรงชิบหายเลย และแต่ละตัวมันดีในแต่ละเรื่องนะเว้ย ฉะนั้น ก็ต้องเลือกอะ่ะ และคืออย่างนี้ teammate ที่เราสามารถเอาไปเข้าไปในทาทารัสหรือเข้าไปในโรงเรียนของเราเนี่ย มันใช้ได้ประมาณ 4 คน แต่ทีมที่แบบเราได้มาจริงๆอ่ะในเรื่องของเราอ่ะ มันได้ประมาณ 8 หรือไม่ก็ประมาณ 9 คนเว้ย ฉะนั้นเราสามารถสลับสับเปลี่ยนแต่ละคนได้สลับสับเปลี่ยนแต่ละคนให้แบบว่า ให้ทีมเรามันดีได้ในช่วงนั้นเว้ยเพราะว่าแต่ละคนมันดีไม่เหมือนกันอย่างเช่นสนาดะ มันดีมากๆ ตอนที่เจอกับพวกมอนที่แบบแพ้สายฟ้า เพราะว่าสนาดะมันมี skill สายฟ้าที่ดี แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่อง damage หรือว่าอะไรพวกนี้ได้ดีเว้ยแต่มันจะแพ้ไอ้พวกมอนที่แบบใช้ธาตุน้ำแข็ง หรือไอ้พวกใส่ debuff ให้เราอะโดยเฉพาะไอ้ debuff กลัวหรือเหี้ยอะไรเนี่ย oh my god โคตรน่ารำคาญเลย หรือยูคาริยูคารินี่คือตัว heal ประจำหลักของเรื่องนี้เลย จุนเพ oh my god skill ไฟของแม่งโหลยถ้วยมากๆ กูพูดได้เลยว่า skill ไฟโหลยถ้วยแต่ skill damage มันแม่งโคตรดี อากิส นัก buff ประจำชาติ อามาดะคือเป็นนักใส่โล่เลย แต่ว่ามันจะแพ้ไอ้ skill พวก Almighty oh my god คือท่านผู้ชม คือมันมี buff คือแต่ละตัวเว้ย มันจะมี skill ที่แตกต่างกันไปเว้ยแต่ละคนมันจะสามารถป้องกัน skill อะไรก็ได้ หรือว่ามันจะมีจุดอ่อนของธาตุอะไรก็ได้ประมาณนี้ สมมติถ้าเกิดเราใช้สนาดะใช่ไหมมันใช้ธาตุสายฟ้ามันจะบล็อกธาตุสายฟ้าเว้ยแต่ถ้าเกิดมันโดนธาตุน้ำแข็งมันจะติดจุดอ่อน แล้วทำให้ศัตรูได้ turn อีก turn หนึ่งแต่มันยังมีธาตุอีกธาตุหนึ่งที่มันไม่ได้ใส่ออกไปนั่นคือธาตุ Almighty มันคือ skill ที่ไม่สนหาเลยเลย และแม่งบางตัวไม่มี skill แบบฉบับที่บอกว่าแม่งยิงอย่างแรงและแรงมากๆ แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในช่วง end game นะ ฉะนั้นฟาร์มต้นเกมให้มันดีซะก่อนนะเนาะอือฮึอือฮึอือฮึแล้วมันก็คือการไต่ระดับไปเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะฟาร์มได้ตลอดเวลานะ เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่ถ้าเกิดเราไปเข้าไปในทาทารัสใช่ไหมแล้วเราเข้าไปใน ขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะมีคำว่า border floor หรือเรียกง่ายว่าทางตัน มันจะตันช่วงแรกแหละ เพราะว่าเรายังเดินเรื่อง story ไม่ถึงไหนเว้ย คือถ้าเกิดสมมุติเราไปจากชั้นแรกจะไม่ถึงชั้น 25 หรือ 27 เนี่ยแหละ มันจะมีชั้นตันเว้ย แสดงหมายความว่าเราไม่สามารถขึ้นไปตรงนั้นได้จนกว่าเราจะทำ story ให้เสร็จๆให้ไปถึงช่วงหนึ่งแล้วมันถึงจะเปิดทางให้เราขึ้นไปอีก ซึ่งการที่เราขึ้นไปในทาร์ทารัสจนถึงชั้นบนสุดนั้น มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าไอ้บอสตัวสุดท้ายที่เราต้องสู้น่ะ แม่งต้องให้เราขึ้นไปในชั้นบนสุดเว้ย ซึ่งถ้าเกิดหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่ฟาร์มหาอะไรเลยในช่วงหลังๆเนี่ย ตอนที่เราสู้กับบอสตัวสุดท้ายนี่คือเราต้องไปปั่นทาร์ทารัสจนถึงชั้นบนสุด ซึ่งพวกมึงไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะ เพราะว่าแต่ละคนมึงต้องฟาร์มแน่ๆ และระบบ save ระบบ save กูจะเล่าอะไรให้ฟัง คือระบบ save เว้ยหนึ่งอย่างเลย ระบบ save ในเกมนี้มันไม่มีคำว่า auto save เข้าใจใช่ไหมมันไม่มีคำว่า auto save แสดงว่าเราไม่สามารถเชื่อปักหลักได้ว่า พอเราออกจากเกมเนี้ยไอ้ตรงที่เราอยู่ตอนนั้นอ่ะ มันยังจะอยู่เว้ย เราต้อง save ตลอดเวลา เพราะว่ากูมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่กูเผลอไปปิดเกมแล้วลองเปิดเกมใหม่ทีแล้วกูต้องมา stun กับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า save file แม่งไม่มี เพราะว่ากูลืม save แล้วกลายเป็นว่ากูต้องมาปั่นช่วงแรกจนมาถึงช่วงที่เราค้างไว้อยู่อะเออ ซึ่งตอนที่กูแบบเสีย save file ตอนนั้นคือ กูลบเกมนี้ทิ้งเลยอะ <laughs> แล้วบอกว่าเชี่ยกูสาปั่นมาตั้งนานเชี่ยปั่นมาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง จะ3-4ชั่วโมงอยู่แล้ว แล้วเราขอพูดในเรื่องอีกนะเว้ยในเรื่องในโหมดเนื้อเรื่องอีกในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยกูไม่เคยมีเกมไหนๆเลยนะที่ทำให้กูเกือบเสียน้ำตาได้เท่าเรื่องนี้นะเว้ยแม่งเนื้อเรื่องมันเข้มข้นจริงทำให้กูเสียน้ำตาได้นะเพราะว่ากูเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยมี emotion ในการดูหนังเหี้ยอะไรเลย แม้แต่ในดูหนังในโรงหนังเนี่ยบางทีกูก็มีขำอะไรบ้างหรือว่าอะไรนะส่วนใหญ่กูดูแต่หอแต๋วแตกมั้งไอ้เหี้ยกูไม่รู้ คือกูไม่เคยแบบมานั่งเสียใจกับเนื้อเรื่องเพราะมันไม่ได้แบบ hit hard that much คือแบบมันไม่ค่อยแบบตึง ไม่ค่อยแบบตรงและตึงขนาดนี้มาก่อนเลยจนมาถึงช่วงหนึ่งที่แบบว่าของซานาดะกับจุนเปอ่ะโอ้โห จุนเปกับชิโดริอย่างเงี้ยกับซานาดะแล้วก็อารากากิอย่างเงี้ยโอ้ไอ้เหี้ยช่วงนั้นคือกูแบบซึ้งอ่ะแล้วมันเศร้าอ่ะ มันเศร้าจริงเว้ย กูเลยอยากจะลองว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจเกมแนวเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้น และมี gameplay ที่แบบว่าต้องให้เราติดตามตลอดเวลา Persona เชิญเลยครับ เล่นเลย เล่นเลย เล่นไปเลย แต่ว่าราคามันอาจจะสูงหน่อยฉะนั้น แค่ฟังฟังไปก่อนแล้วกันนะเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดมีตังค์แล้วค่อยอยากเล่นแล้วค่อยซื้อก็ค่อยซื้อดีกว่า โอเค จบ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือมีอะไรที่เราพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยละกัน เพราะว่า เอาตรงนะ คือเราอัดคลิปนี้ตอนที่เราเล่นเกมนี้เสร็จพอดี ฉะนั้น ในเรื่องช่วงเก่าๆที่แบบว่าเราเล่นไปอาจจะมีหลงๆลืมๆอยู่บ้าง เพราะว่ากว่าเราจะจบเกมนี้แม่งก็ล่อไปสัปดาห์เลย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นเห็นด้วยกันจะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมาก แล้วก็นี่คลิป 2 คลิปนี้คลิปเก่าคลิปใหม่ไปดูกันด้วย ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ ชาวไซเบอร์โซเชียลทั้งหลาย บ๊ายบาย Adios ครับท่านผู้ชม
Oh, the journey starts somewhere with the first step. No one's sure where lies a heavy burden bread. Roads may be rough and tough.